สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2565 เรายังอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเช่นเคยครับ วันนี้เฮียหมาจัดหนักจัดเต็ม 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ 4 คู่ มีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับก่อนจะพบเจอกับ 4 คู่นั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาในทุกๆช่องทางนะครับว่าเฮียเล่นอยู่เว็บอะไรน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับฝากเพื่อนๆครับติดตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับตามไปได้เลยแล้วกันนะครับเรามาว่ากันที่ 4 คู่วันนี้เลยแล้วกันครับคู่แรกครับตอนเที่ยงคืนตรงครับคู่ระหว่างเฟเนบาเช่พบกับฮาเตสปอร์คู่ที่2ครับเที่ยงคืนครึ่งเชลซีพบกับบอร์นมัธ คู่ที่3ครับตอนตี 3ตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับตี 3ตรงเช่นเดียวกันครับเบอร์ลี่ครับพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับวันนี้เรากระจายกันไป 2-3 ลีกนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงทีละคู่กันเลยแล้วกันนะครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างครับรวมทั้งตัวผู้เล่นสภาพความพร้อมแล้วก็แฮนดิแคปนะครับรวมทั้งทิศทางของเฮียหมาในค่ำคืนนี้นะครับว่าเฮียหมามองไปทางไหนกันบ้างนะครับไปที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับคู่แรกครับคู่ระหว่างเฟเนบาเช่ครับพบกับฮาเตสปอร์นะครับคู่นี้อยู่ในซุปเปอร์ลีกของประเทศตุรกีนะครับไปดู 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับไปที่เฟเนบาเช่เจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันครับ 3-4-3 ของเฟเนบาเช่ครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นด้านของอัลไตบายินดี้ครับแผงกองหลังทั้ง 3 คนนะครับมีกุสตาโวเวอร์เนส อาติล่าซาไลครับและอีกหนึ่งคนเป็นเซอร์ดาอาซิส แผงมิดฟิลด์นะครับทั้ง 4 คนครับริมเส้นด้านฝั่งขวานะครับเป็นไบรโอไซยีซามูเอลครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนครับเมิร์ตเยเดสครับยืนกับทางด้านของวิลเลียนดาซิวาในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเป็นแฟนดิกาดิโอกรูครับ 3 เกมรุกนะครับริมเส้นด้านฝั่งขวาเป็นอีฟานคาเวซี่ทางด้านฝั่งซ้ายเป็นโจซัวคิงครับในขณะที่หน้าเป้าใช้มิชชี่บาชัวยี่ครับที่เราคุ้นเคยกันเองนะครับส่วนหน้าชาวเบลเยียมนะครับ ไปที่ 4-1-4-1 ของทีมเยือนฮาเตสปอร์มากครับผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านของเอสเคอร์ดิเลอร์ครับแผงกองหลังทั้ง 4 คนแบ็คขวาเป็นคามิลโคโลกี้ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับออกเยนวลานเยสยืนกับทางด้านของบูลักอาซุสครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นแซมอาเดคูเบ้ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับโอเนอร์เออร์กันแผงมิดฟิลด์นะครับเกมรุกทั้ง 4 คนครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นอายุบอัลคาบี้ มิดฟิลด์คู่กลางครับลาเยนอาบิดยืนกับทางด้านของรูเบนริเบโรครับในขณะที่ปีกซ้ายนะครับริมเส้นทางฝั่งซ้ายเป็นซาบาลลอนนานิเซ่ครับหน้าเป้าใช้ทางด้านของเบอร์ตุกยีดีลิมครับฟูลทีมทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้ง 2 ทีมครับเฟเนบาเช่ครับอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางครับฤดูกาลนี้เล่นมา 14 เกม ชนะ 9 เสมอ 2 และแพ้ 3 นะครับมี 29 คะแนนครับแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับในขณะที่ฮาเตสปอร์ทีมเยือนครับฤดูกาลนี้เล่นมา 14 เกมครับชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ 7 นะครับมี 15 คะแนนนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านของเฟเนบาเช่ฤดูกาลนี้ครับสุดยอดเลยทีเดียวครับแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับเล่นมา 8 เกมฤดูกาลนี้ในบ้านครับชนะ 6 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับสุดยอดครับในขณะที่ผลงานความเป็นทีมเยือนของฮาเตสปอร์ทีมเยือนนะครับเล่นมา 7 เกมครับชนะ 2 แพ้ไปถึง 5 นะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คู่นี้ครับพบเจอกันมานะครับถูกบันทึกไว้มี4เกมครับเป็นเฟเนบาเช่ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับเสมอ ชนะได้3เกมนะครับเสมอกัน1เกมทีมเยือนอย่างฮาเตสปอร์ไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับ6เกมหลังสุดของเฟเนบาเช่เจ้าบ้านครับชนะ5แพ้1นะครับถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับเกมที่เขาแพ้เนี่ยก็ ย้อนหลังไปนู่นเลยครับย้อนหลังไป ขออภัยครับเกมที่เขาแพ้นะครับเป็นเกมล่าสุดครับขออภัยครับเล่นในเกมลีกนะครับล่าสุดเนี่ยแพ้กับแท็บซอนสปอร์ไป0-2นะครับฟอร์มหลุดไปนะครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเล่นมารวมทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่องช่วงพักฟุตบอลโลกเนี่ยเขาชนะมารวดเลยนะครับ ไปที่6เกมล่าสุดของฮาเตสปอร์กันบ้างครับ6เกมล่าสุดของฮาเตสปอร์ชนะ2เสมอ2และแพ้2นะครับฟอร์มกลางๆนะครับ ไปที่แฮนดิแคปคู่นี้ครับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับตอนนี้ราคาเปิดมาตอนแรกเนี่ยเฟนิบาเช่เปิดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ราคาปัจจุบันที่เฮมาเช็คเนี่ยมันไหลไปที่ลูกครึ่งควบ2นะถือว่าราคามันไหลไปแรงไปทางบ้านเจ้าบ้านนะครับอย่างว่าครับทั้งเกรดทั้งดีกรีนะครับทั้งสภาพตัวผู้เล่นนะครับรวมทั้งฟอร์มปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับเฟนิบาเช่ดูเหนือกว่าหลายขุมเลยทีเดียวครับมีแต่นัดล่าสุดนะครับที่ ฟอร์มหลุดไปนะครับที่หลุดไปแพ้นะครับแพ้กับแท็บซอนสปอร์ไป0-2นะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะถ้าผลงานโดยรวมเนี่ยเหนือกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างฮาเตสปอร์ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกนะครับชั่วโมงนี้นาทีนี้มันตรงข้ามเฟนิบาเช่ไม่ได้จริงๆครับยังซื้อใจว่าด้วยความที่นัดที่แล้วเขาแพ้นะครับนัดนี้เขาน่าจะกลับมานะครับเพื่อทำอันดับตารางคะแนนนะครับไล่ไป ลุ้นแชมป์นะครับไปอย่าง จนจบฤดูกาลได้นะครับเพราะฉะนั้นกับราคาลูกครึ่งครบ2ครับเพื่อนๆครับต่อเฟนิบาเช่เจ้าบ้านเป็นทีเด็ดได้เลยกันครับมั่นใจว่าเฟนิบาเช่เนี่ยเอาชนะแฮนดิแคปได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ไปที่คู่ที่2ครับไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษกันบ้างครับคู่ระหว่างเชลซีครับพบกับบอร์นมัธ AFC ครับไปดู11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับเชลซีเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูใช้ไอดูโดเมนดี้ครับแผงกองหลังทั้ง3คนมีเซซ่าอัสปิลิเวต้าเทโวชาลาบาครับและอีกหนึ่งคนเป็นรัสซีเซสครับ แผงมิดฟิลด์ทั้ง4คนครับริมเส้นด้านฝั่งขวาเป็นลิสเจม คู่กลางครับมิดฟิลด์คู่กลาง2คนจอร์จินโญ่ครับยืนกับคอร์เนอร์กาลาเกอร์ครับในขณะที่ริมเส้นด้านฝั่งซ้ายใช้มาร์คคูกูเรย่าครับ3เกมลุกนะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ลาฮิมสเตอร์ลิงครับฝั่งซ้ายใช้คายฮาวเวิร์ดหน้าเป้าเป็นปีแอร์เอเมริกโอบามายองครับ ไปที่ 4-4-2 ของบอร์นมัธ AFC กันบ้างนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของมาร์คเทเวอร์ครับแผงกองหลัง4คนแบ็คขวาเป็นอดัมสมิธ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับใช้แจ็คสตีเฟนยืนกับทางด้านของมาร์กอสเซเนซี่ครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นจอร์แดนเซมูรา แผงมิดฟิลด์นะครับ4คนครับริมเส้นด้านฝั่งขวาครับปีกขวาเป็นไลอันคริสตี้ครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นลุยส์คุกยืนกับทางด้านของฟิลิปบิลลิงครับในขณะที่ปีกซ้ายครับเป็นทางด้านของไจดอนแอนโทนี คู่หน้านะครับเป็นโดมินิกโชลังเก้ครับยืนกับทางด้านของคีเฟอร์มัวครับถือว่า full team เลยทีเดียวครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันของทั้ง2ทีมครับเชลซีครับอยู่ในอันดับที่8ของตารางครับเล่นมา14เกมชนะ6เสมอ3และแพ้5นะครับมี21คะแนนครับในขณะที่บอร์นมัธครับทีมเยือนครับเล่นมา15เกมนะครับชนะ4เสมอ4แพ้7นะครับมี16คะแนนอยู่ในอันดับที่14ของตารางนะครับผลงานการเล่นในบ้านของเชลซีฤดูกาลนี้ครับเล่นมา6เกมครับชนะ3เสมอ2และแพ้1ครับในขณะที่ผลงานการเป็นทีมเยือนของบอร์นมัธไม่ค่อยดีนะครับ7เกมครับเขาชนะเพียงแค่1เกมนะครับเสมอ2และแพ้ไปถึง4นะครับ ผลงานการพบเจอกันมาใน10เกมล่าสุดครับเชลซีทำได้ดีกว่าประมาณนึงเลยทีเดียวครับเชลซีชนะได้6เกมเสมอกัน1เกมครับและก็เป็นบอร์นมัธครับชนะได้บ้าง3เกมนะครับ ผลงานหลังๆของทั้ง2ทีมครับเชลซีครับ6เกมล่าสุดนะครับเขาชนะ1และแพ้ไปถึง5นะฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับเชลซีดูหลุดโลกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเกมที่เขาชนะเนี่ยก็ย้อนไปชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอย่างดินาโมซาเกร็บนะครับมา2-1นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะหยุดฟุตบอลโลกเนี่ยเขาแพ้มาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดนะครับอุ่นเครื่องก็แพ้กับแอสตันวิลล่าไป0-1นะครับก่อนหน้านั้นเล่นเกมลีกครับก่อนฟุตบอลโลกครับแพ้นิวคาสเซิล 0-1 เล่นลีกครับก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-2 นะครับเชลซีฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่องนะครับ นัดนี้นะครับต้องกลับมาได้ครับหลังจากที่พักฟุตบอลโลกมานะครับในขณะที่6เกมล่าสุดนะครับของทางด้านบอร์นมัธครับชนะ2แพ้4ครับก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับล่าสุดนะครับเล่นให้กับเล่นลีกคัพนะครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป0-1นะครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้ครับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับอยู่ที่เชลซีต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับเปิดมาตอนแรกเนี่ยเปิดมาถึงลูกครึ่งควบ2เลยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยดูรู้สึกจะไหลลงมาเล็กน้อยนะครับไหลลงมาที่เชลซีนะครับต่อที่ลูกครึ่งนะครับขออิงราคาลูกครึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับเชลซีนะครับสภาพตัวผู้เล่นสภาพความพร้อมดีกว่าบอร์นมัธเยอะเลยครับแต่ด้วยฟอร์มปัจจุบันนั้นเองครับที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยดูว่า สภาพทีมเวิร์กเนี่ยสภาพการเล่นเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในขณะที่บอร์นมัธทีมเยือนเนี่ยก็ดูกลางๆครับแต่ว่าพอบอร์นมัธเล่นเป็นทีมเยือนแล้วเนี่ยดูไม่ดีนะ ขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของเชลซีแล้วกันครับยังแอบมั่นใจว่าเชลซีครับต้องกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีได้แล้วนะครับฟุตบอลเนี่ยเดินทางมาเกือบครึ่งทางครับถ้าเชลซีจะฟอร์มแกว่งแบบนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ไปลุ้นแชมป์กับเขาเลยนะครับอันดับตารางคะแนนเพื่อลุ้นไปพื้นที่ยุโรปเนี่ยจะไม่ได้นะเพราะปัจจุบันอยู่ในอันดับ8นะครับเพราะฉะนั้น ขอกลั้นใจเลือกเชียร์ไปที่เชลซีในราคาลูกครึ่งแล้วกันครับมั่นใจครับว่าเชลซีจะคืนฟอร์มนะครับและจะเอาชนะทีมเยือนอย่างบอร์นมัธได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับฝากไปที่เชลซีเจ้าบ้านแล้วกันนะครับ คู่ที่3ของวันนี้เล่นตอนตี 3ตรงนะคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไปดู สภาพตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเลยแล้วกันครับผู้รักษาประตูครับใช้ดาบิด DKR ครับ กองหลังทั้ง4คนแบ็คขวานะครับอาจจะขยับไทเรลมาลาเซียมายืนนะครับเพราะว่าทางด้านของเดียโก้ดาโลนะครับก็เพิ่งกลับมาจากทีมชาติยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะในขณะที่อารอนวันบิสก้านั้นก็ยังฟอร์มยังแค่ฝักพีฝักไข้ไม่ได้นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับขยับ ทางด้านของกาซิเมโร่ครับที่นัดที่แล้วนะครับเล่นถ้วยลีกครับนะครับเล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะจะขยับคาซิเมโร่นะครับมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับยืนกับทางด้านของวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับในขณะที่แบ็กซ้ายใช้ลุคชอนะครับ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกม2คนครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับยืนกับทางด้านของคริสเตียนอีลิกเซนครับ3มิดฟิลด์เกมลุกนะครับริมเส้นด้านฝั่งขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับริมเส้นด้านฝั่งซ้ายใช้อเลนโดกลานาโช เพย์เมเกอร์นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับกลับมาจากทีมชาตินะครับในขณะที่หน้าเป้านะครับจะใช้อองโตนี่มาร์เซียลครับ ไปที่ 4-3-3 ของนอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้างครับผู้รักษาประตูเป็นเวนเฮเนซี่ครับ แผงกองหลังทั้ง3คนแบ็คขวาขออภัยครับแผงกองหลังทั้ง4คนนะครับแบ็คขวาใช้เนโกวิลเลียมครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับโจวอลเรายืนกับทางด้านของวิลลี่โบลี่ครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นแฮร์รี่โทโฟโลครับ มิดฟิลด์3คนนะครับไลออนเยสยืนกับทางด้านของโอเลลมองกาล่านะครับอีกหนึ่งคนเป็นด้านของแจ็คโคแบ็กครับ3เกมลุกนะครับริมเส้นด้านฝั่งขวาเป็นเบอร์นันจอห์นสันริมเส้นด้านฝั่งซ้ายเป็นเจสซี่ลินการ์ดครับในขณะนี้หน้าเป้านะครับใช้ไตโวโอโวนีครับถือว่า ฟูลเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟอเรสต์นะครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่ในอันดับที่5ของตารางนะครับ ฤดูกาลนี้เล่นมา14เกมครับชนะ8เสมอ2และแพ้4นะครับมี26คะแนนครับในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอยู่ในอันดับที่18ของตารางครับ15เกมฤดูกาลนี้ของฟอเรสต์ครับชนะ3เสมอ4และแพ้8นะครับมี13คะแนนครับ ผลงานการเล่นในบ้านของแมนยูฤดูกาลนี้ครับ6เกมครับชนะ4เสมอ1และแพ้1ครับแข็งแกร่งประมาณเลยทีเดียวครับในขณะที่ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของฟอเรสต์ครับไม่ชนะใครนะครับเสมอ2และแพ้ไปถึง5นะครับ6เกมล่าสุดครับฟอร์มหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะ3แพ้3นะครับเกมล่าสุดเล่นฟุตบอลลีกครับก็ชนะเบอร์ลี่ได้2-0นะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาไปอุ่นเครื่องมา2เกมครับแพ้เบติสไป 0-1 แพ้กาดิส2-4นะครับถือว่าฟอร์มก็พออุ่นเครื่องก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่พอเล่นเกมเป็นทางการก็ทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับในขณะที่6เกมล่าสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะ3แพ้3ครับกลางๆนะครับเกมล่าสุดเล่นลีกครับบุกไปเอาชนะแบล็กเบอร์โลเวอร์ได้4-1นะครับรวมทั้งก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้ดีประมาณนึงนะครับ บุกไปชนะบาเลนเซียได้2-1นะครับเล่นกับโอลิมปิกอสแพ้ไป 0-1 แพ้ทีมแกร่งอย่าง PAE โอโตมิรอสจากกรีซไป 2-3 นะครับถือว่าอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้กลางๆนะครับแฮนดิแคปคู่นี้ครับ แฮนดิแคปคู่นี้ตอนแรกครับเปิดมาที่แมนยูต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับแต่เฮียเช็คปัจจุบันและไหลลงมาอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับราคาค่อนข้างใกล้เคียงกับคู่เชลซีนะครับขออิงราคาที่ลูกครึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับลูกครึ่งครับกับแมนยูฟอร์มปัจจุบันนะครับกับทีมที่แข่งอย่างกับฟอเรสต์เนี่ยยังดูว่าแมนยูดูดีกว่านะครับแมนยูชนะได้แน่นอนนะครับ1ลูกเราจะมาซื้อใจเม็ด2ครับเพียงเชื่อว่าโดยสภาพตัวผู้เล่นเกรดดีกรีของแมนยูดูดีกว่าฟอเรสต์ประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับประกอบกันการเล่นเป็นทีมเยือนของฟอเรสต์ไม่ได้เรื่องนะครับแมนยูในบ้านก็แข็งแกร่งใช้ได้นะครับกับราคาลูกครึ่งครับเฮียคิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปสำหรับแมนยูครับมั่นใจว่าแมนยูเนี่ยเอาชนะได้นะครับในค่ำคืนนี้ครับและยิงเกินแฮนดิแคปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นขอฝากไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านในราคาลูกครึ่งแล้วกันนะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับคู่ระหว่างเบอร์ลี่พบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษกันบ้างครับ11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับ เบอร์ลี่ครับเล่นระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้อาเรียเนกมูลิชครับแผงกองหลัง 4 คนแบ็คขวาเป็นทางด้านของคอลัดไลลี่ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเทเลอร์เบลิสยืนกับทางด้านของลุยส์เบเยอร์นะในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นเอียนมาเซนครับ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกม 2 คนนะครับจอชคัลเลนยืนกับทางด้านของแจ็คคอครับ3มิดฟิลด์เกมรุกนะครับทางด้านฝั่งขวาเป็นเบซันเฮดีเลซิโอครับริมเส้นทางฝั่งซ้ายเป็นอานาซาอูรีเพย์เมเกอร์นะครับเป็นทางด้านของจอร์จบาฮิลหน้าเป้าเป็นเจโรดิเกสครับ ไปที่ 3-5-2 ของเบอร์มิงแฮมกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นจอห์นรัดดี้3กองหลังนะครับใช้ทางด้านของมาร์คโรเบิร์ตยืนกับทางด้านของดิออนแซนเดอร์สันครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นด้านของออสตันทรัสตี้ มิดฟิลด์5คนครับวิงแบ็กทางด้านฝั่งขวาเป็นแม็กซิมโคลินครับมิดฟิลด์ตัวกลาง3คนนะครับคริสเตียนเบียลิก ยืนกับทางด้านของฮานิดอลเบลลี่ครับและอีกหนึ่งคนเป็นด้านของจูนินโยบาคุน่าครับในขณะที่ริมเส้นด้านฝั่งซ้ายนะครับเป็นเอมานูเอลลองเกโร กองหน้า2คนครับทาฮิตชองครับยืนกับทางด้านของทรอยดินนี่ครับตัวผู้เล่นพร้อมๆทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับเบอร์ลี่ครับอยู่ที่จ่าฝูงนะครับของแชมเปี้ยนชิพนะครับฤดูกาลนี้ครับเล่นมา23เกมครับชนะได้13เสมอ8และแพ้2นะครับเก็บได้ถึง47คะแนนครับในขณะที่เบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่8ของตารางนะครับฤดูกาลนี้เล่นมา23เกมเช่นกันครับชนะ8เสมอ8และแพ้7ครับมี32คะแนนนะครับ ผลงานการเป็นเจ้าบ้านของเบอร์ลี่ครับแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับ12เกมฤดูกาลนี้ครับชนะ8เสมอ4ไม่แพ้ใครนะครับในขณะที่ผลงานการเป็นทีมเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้นั้นเยือนมา11เกมฤดูกาลนี้ครับชนะ4เสมอ3แพ้4นะครับก็ถือว่าผลงานกลางๆนะครับไม่แย่ไปจนเกินไปนะครับสำหรับเบอร์มิงแฮมนะครับ10เกมล่าสุดที่พบเจอกันมาครับเป็นทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมทำได้ดีกว่านะครับเบอร์ลี่ครับชนะได้2เกมเสมอกัน4เกมครับและก็เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับชนะได้4เกมครับพยายามพบเจอกันเนี่ยเป็นชนะทีมเยือนทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับไปดูผลงานหลังๆของทั้ง2ทีมครับเบอร์ลี่ครับฤดูเล่นใน6เกมล่าสุดนะครับชนะ4แพ้2นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเขาก็เล่นลีกคัพนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแพ้ไป0-2นะแต่ก่อนหน้านั้นครับยามเล่นในลีกของเขาเองแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ4เกมที่อยู่ในขออภัยครับ3เกมที่อยู่ในลีกครับรวมทั้งเกมลีกคัพก่อนหน้านั้นนะเขาชนะมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับชนะเบอร์มิดเดิลสโบมา 3-1 บุกไปชนะ QPR อย่างควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 3-0 นะครับแล้วก็ชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้ 3-0 นะถือว่าเวลาที่เล่นในแชมเปี้ยนชิพอ่ะเบอร์ลี่สุดยอดนะครับแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับในขณะที่6เกมล่าสุดของเบอร์มิงแฮมครับชนะ2เสมอ3และแพ้1นะครับเกมล่าสุดเขาชนะเรดดิ้งได้3-2ครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับทางด้านของแบล็กพูลไป0-0นะครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้ครับแฮนดิแคปคู่นี้ตอนแรกเปิดมาที่เบอร์ลี่ต่ออยู่ที่1ลูกนะครับแต่ปัจจุบันไหลลงมาอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับเดี๋ยวอยู่ราคาที่เพื่อนๆเจอแล้วกันเพื่อนๆเจอประมาณไหนนะครับแต่ที่เฮียเช็คมาล่าสุดอ่ะเป็นครึ่งควบลูกน้ำกลางๆนะไม่เสียน้ำจนเกินไปนะครับเฮียขอดึงราคา ครึ่งควบลูกมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้นะครับเบอร์ลี่เล่นในบ้านสุดยอดนะครับแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับประกอบกับทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมเนี่ยยามเล่นเป็นทีมเยือนยังฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับเฮียขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของเบอร์ลี่ครับกับราคาที่ต่อไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับครึ่งควบลูกครับยิง1ลูกก็กินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากไปที่เบอร์ทีมจ่าฝูงอย่างเบอร์ลี่แล้วกันครับมั่นใจว่าด้วยความแข็งแกร่งกับการเล่นในบ้านของเบอร์ลี่เนี่ยไม่น่าจะเอาชนะ ยากเบอร์มิงแฮมซิตี้จนเกินไปนะครับยังคิดว่าชนะได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับยังคิดว่าเบอร์ลี่เนี่ยแต่กับการที่เล่นในบ้านและเล่นได้ค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ยชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเฮียขอฝากไปที่เบอร์ลี่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับในราคาครึ่งควบลูกแล้วกันนะครับครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเฮียขอสรุปให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับคู่แรกครับตอนเที่ยงคืนตรงนะครับในซุปเปอร์ลีกของประเทศตุรกีครับเฟเนบาเช่ครับพบกับฮาเตสปอร์นะครับเฟเนบาเช่ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2ครับต่อเฟเนบาเช่เจ้าบ้านไปได้เลยแล้วกันนะครับคู่ที่2ครับตอนเที่ยงคืนครึ่งครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเชลซีครับพบกับบอร์นมัธเชลซีต่ออยู่ที่ลูกครึ่งครับต่อเชลซีไปได้เลยแล้วกันครับคู่ที่3ตอนตี 3ตรงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแมนยูต่ออยู่ที่ลูกครึ่งต่อแมนยูไปได้เลยเช่นกันนะครับในขณะที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเบอร์ลี่ครับพบกับเบอร์มิงแฮมครับตอนตี 3ตรงเช่นเดียวกันครับเบอร์ลี่ครับทีมจ่าฝูงต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับต่อเบอร์ลี่ไปได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาตลอดนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆท่านใดต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ปนะครับฝากเพื่อนๆครับติดตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับตามไปได้เลยแล้วกันนะครับครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆอีกสักหนึ่งครั้งนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมาตลอดนะครับวันนี้ครับหมดหน้าที่ของเฮียหมาแล้วกันครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Wow.